สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง KTAM Daily News สรุปภาวะเศรษฐกิจประจำวันโดยบลจ.กรุงไทยค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 26 สิงหาคมค่ะ แอนกรุ๊ปของคุณแจ็คหม่ายื่น filing เตรียม IPO และจดทะเบียนซื้อขายหลักทรัพย์ใน 2 ตลาดคือฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้สตาร์มาร์เก็ตแย้มกำไรครึ่งปีแรกโตเกิน 1,000% ค่ะบริษัทฟินเทคในเครืออาลีบาบาเจ้าของแอปชำระเงินผ่านมือถือ Alipay ซึ่งผู้ใช้งานกว่าพันล้านคนทำธุรกรรมรวมกันเกิน 100 ล้านหยวนต่อปีเฉพาะในจีน และมากกว่า 6 แสนล้าน transaction นอกแผ่นดินใหญ่ อีกทั้งมีธุรกิจอื่นๆค่ะ เช่น Wealth Management สินเชื่อและประกัน ยังไม่ได้เปิดเผยราคา IPO ค่ะ แต่นักวิเคราะห์บางรายเชื่อว่า Ant Group ควรมี Market Cap ราว 2 แสนล้านดอลลาร์ ใหญ่กว่าแบงก์พาณิชย์ขนาดยักษ์หลายแห่งในอเมริกาค่ะหุ้นอาลีบาบารับข่าวพุ่งขึ้น 3.62% ในตลาดสหรัฐเมื่อคืน ทะยานต่อเนื่อง 3 วันบวกรวมเกิน 10% เดินหน้าทำ all time high ค่ะ ไม่สนคำขู่ของคุณทรัมป์นะคะว่าจะกีดกันบริษัทเทคโนโลยีจีน สอดคล้องกับที่นักกลยุทธ์ KTAM ชี้ไว้ช่วงปลายสัปดาห์ว่าอย่าไปกลัวเรื่องพวกนี้เราตีความว่าตลาดหุ้นกำลังเป็นขาขึ้นเต็มตัว ดังเหตุผลใน Daily Update เมื่อวานค่ะว่าถ้อยแถลงประธานเฟดพฤหัสนี้น่าจะปักหมุดหยุดการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินของสหรัฐไปสักพัก ลดความน่าสนใจของสินทรัพย์ที่ไม่มีการเติบโตอย่างตราสารหนี้และทองคำทำให้โอกาสลงทุนอยู่ในตลาดหุ้นเป็นหลักค่ะวิธีลงทุนหุ้นขาขึ้นคือ buy dips ข่าวร้ายเกิดที่ไหนก็ตามไปที่นั่น คว้าโอกาสจากการอ่อนตัวลงของราคาในระยะสั้น โดยเลือกซื้อเฉพาะตัวที่มีพื้นฐานการเติบโตระยะยาวดี ตลาดคงประคองตัวรอคุณเจอโรมพาวเวลพูดในงานสัมมนาออนไลน์แจ็คสันโฮคืนพรุ่งนี้ค่ะ สถานะลงทุนใดราคาขึ้นก็ทยอยขายเฉพาะกำไรออกมาสะสมเงินสดไว้บ้าง ส่วนเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดฟลอร์สัปดาห์นี้อย่าง KT Euro ใครมีไม่ครบยังสะสมเพิ่มได้เช่นเดียวกับตัวอื่นๆที่เราชอบและเน้นกันอยู่ประจำค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นกันบ้างนะคะ เมื่อวาน Set Index ปิดที่ 1,315.99 จุด ลบ 0.08% มูลค่าการซื้อขาย 56,355 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยช่วงบ่ายอ่อนตัวลงจากช่วงเช้าค่ะ คล้ายตลาดในยุโรปดาวโจนส์ฟิวเจอร์สที่ลดช่วงบวกลง ขณะที่ตลาดภูมิภาคยังบวกด้วยส่วนใหญ่ เหตุเผชิญแรงขายทำกำไรหลังตอบรับข่าวบวกไปแล้วในเรื่องผ่อนคลายประเด็นการค้าสหรัฐจีน และความคืบหน้ายารักษาผู้ป่วยโควิด -19 ของสหรัฐค่ะ รวมถึงเร่งรัดจะนำวัคซีนมาใช้ก่อนการเลือกตั้งของสหรัฐในพฤศจิกายนนี้ ส่วนบ้านเราก็เผชิญแรงขายทำกำไรออกมาหลังผลประชุมครม.สัญจรไร้ประเด็นกระตุกเซนติเมนต์ตลาดให้ไปต่อ อีกทั้งยังกังวลปัจจัยการเมืองในประเทศด้วยค่ะส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 119,092 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 0.87% ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานค่ะส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทนะคะปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 31.48 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะโดยเงินบาทแข็งค่าสุดในช่วงเที่ยงที่ 31.43 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ เพราะตลาดได้รับข่าวดีระยะสั้นจากที่สหรัฐและจีนได้หารือกันแล้วทางโทรศัพท์ โดยจีนระบุนะคะว่าจะทำตามข้อตกลงที่เคยมีไว้กับสหรัฐค่ะ ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดใหม่ในรอบ 6 เดือนค่ะ โดยดัชนีปิดต่ำกว่าระดับก่อนเกิดการแพร่ระบาดเพียงเล็กน้อย เนื่องจากนักลงทุนขานรับความหวังเกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีนต้านโควิด -19 ค่ะ โดยดัชนีนิกเกอิค่ะปิดที่ 23,296.77 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 1.35% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ จากแรงขายทำกำไรโดยตลาดอ่อนแรงลงหลังจากที่พุ่งขึ้นในช่วงแรก ขานรับข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับการเจรจาการค้าระหว่างจีนและสหรัฐค่ะ โดยเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะคะปิดที่ 3,373.58 จุด ลบ 0.36%ค่ะ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบเมื่อคืนนี้ค่ะ โดยได้รับแรงกดดันจากการร่วงลงของหุ้น Apple และดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐที่ปรับตัวลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 2 อย่างไรก็ดีนะคะ NASDAQ และ S&P 500 ปิดทำ new high ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและกลุ่มธุรกิจสุขภาพ โดยดาวโจนส์ปิดที่ 28,248.44 จุด ลบ 0.21% S&P 500 ปิดที่ 3,443.62 จุด บวก 0.36% และ NASDAQ ปิดที่ 11,466.47 จุด บวก 0.76% ค่ะ ส่วนทางฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวลงเมื่อคืนนี้ค่ะ โดยถูกกดดันจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่ไร้ทิศทาง และการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งบดบังความเชื่อมั่นของนักลงทุนเกี่ยวกับความคืบหน้าในการรักษาโควิด -19 ค่ะ DAX นะคะปิดที่ 13,061.62 จุด ลบ 0.04% FTSE 100 ปิดที่ 6,037.01 จุด ลบ 1.11% และ CAC 40 ค่ะปิดที่ 5,008.27 จุด บวก 0.01%ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินยูโรก็แข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์ค่ะ ขานรับดัชนีความเชื่อมั่นภาคธุรกิจของเยอรมนีที่ดีดตัวสูงกว่าคาดในเดือนสิงหาคม ขณะที่ดอลลาร์ถูกกดดันจากรายงานดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐที่ร่วงลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 2 ค่ะ ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกเมื่อคืนนี้ค่ะ เพิ่มขึ้นมา 1.7% ปิดที่ 43 ดอลลาร์ 35 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยราคาน้ำมันยังคงได้รับแรงหนุนจากรายงานข่าวที่ว่าบริษัทน้ำมันในอ่าวเม็กซิโก ได้ปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันลงกว่า 80%เนื่องจากกังวลผลกระทบของพายุเฮอริเคนค่ะ ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองนะคะ บวก 1.6%ปิดที่ 45 ดอลลาร์ 86 เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงติดต่อกันเป็นวันที่ 2 เมื่อคืนนี้ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนยังคงเทขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย หลังจากมีสัญญาณบ่งชี้ถึงความคืบหน้าในการเจรจาการค้าระหว่างจีนและสหรัฐ นอกจากนี้นะคะ ข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐ ซึ่งรวมถึงยอดขายบ้านใหม่ที่พุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบกว่า 13 ปี ยังเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนลดความต้องการถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมลงไป 0.83% ปิดที่ 1,923 ดอลลาร์ 10 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกัน